ถือว่าอาวุธหลายพี่น้อง อาวุธหลายสไตล์วินเทจมันก็เลยมา <laughs> ตายอยู่กับพี่น้องเอ้ย หากินกันตามข้างคลองครับ มือ โอ้โห บ่ลงไปแล้ว หากินเป็นแปนครับ สไตล์วินเทจ <laughs> มันสิมาบ่พี่น้อง คิดว่า ที่ตามการคาดการณ์นะ ผมว่ามันต้องนี่ล่ะเนี่ย มันสิแล่นหากินนำจั่งซี้ แต่มันไร้ร่องรอยเฮาเห็นซื่อๆ ผมว่ามันหากินหอยหากินหยังนี่ อยู่ข้างคลองนี่แน่นอน ข้างคลองนี่มันต้องมีอะ แต่ว่ายังว่าล่ะ มันก็หนูมันบ่หลายดอกพี่น้อง แต่คิดว่ามันสิเป็นหนูโทนครับ แล่นหากินอยู่นำข้างคลองนี่นะพี่น้อง เอาลองเบิ่ง เดี๋ยวสิดักขึ้นไปตามข้างคลองไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เลยพี่น้อง เฮ้ย มันละดักง่ายแท้ ดักสไตล์พี่วัน <laughs> ดักแบบคนขี้คร้าน บ่ต้องหาทาง <laughs> พี่น้องเอ้ย หั่น บ่ได้สนเฮือนแล้ววะ เอาลองเบิ่งครับ เฮาบ่ได้หวังหยังหลายพี่น้องมื้อนี้ แค่ได้ปิ้งได้ย่างก็เอาครับ เพราะว่าโอเค เพราะว่าตามใจจริงกะสิมาลงเบ็ดนะครับ สิมาดักปลา แต่หาหนูปิ้งก่อนพี่น้อง ลองเบิ่ง สำปีกันไปนี่แหละ เพราะว่าเฮาสิลงไปใส่เบ็ดพู้น ฝั่งพู้นพี่น้อง คิดว่ามันใกล้กันซื่อๆ ครับ ก็เลยลองหาหม่องดักลองเบิ่ง เอาถิ่มไว้ตั้งค่าเวลาพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ก็ทักมาหาช่างน้อยอยู่ พี่วันก็ได้ ทันได้ออกมาจากบางนาอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวก็ตามมาครับ ตามมาสมทบโดยพี่วันจากบางนา แล้วก็มีพี่วัดจากพู้นละ บางบัวทองครับ เดี๋ยวก็สิตามกันออกมา แต่มีปลาขนาดพี่น้องเอ้ย ก็ไม่ได้เหยื่อเขียดมาเสียบนี่ เว้อ ที่เป็นสุดยอดอะ ดีแท้มันแมงกะชอนพี่น้องเอ้ย ดิ้ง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 นี่ปั๊ะเลยล่ะ เอ้า บ่เป็นหยังมื้อนี้ เฮามีเหยื่อเด็ดพี่น้องเอ้ย เจ้าสิบอกไปก่อนเฮาบ่น้อพี่น้องเอ้ย ที่มักลากอยู่ไม้ก็ได้ <laughs> เอ้า บ่เป็นหยังพี่น้อง ดวงไผดวงมัน ก็สิบ่เหลือไว้เฮาแน่อยู่บ่ จักโตอยู่บ่หึ เอา ลองหาเบิ่งครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผม ไป พี่น้องเอ้ย กลับไปพักผ่อนกันครับ พี่วัดเราว่ามาถ่าย นั่งถ่ายเถียงนาหน่อยแล้วว่าซั่น โอ้ย ได้ 20 หลังพี่น้อง ช้างตายสิออก โอ้ แดดคักแน่อีหลี อู้ย เดี๋ยว มาแลงมาหาใส่เบ็ดปลาแถวๆ นี้แหละพี่น้องนี่ ดงนี่ ใกล้ๆ กันนี่ละ แล้วบ่อยากไปดักหนูไกลครับ มันใกล้ๆ กัน ขี้คร้านย่าง เพราะว่ามื้อนี้รถใหญ่มา บ่ได้เอารถน้อยมา <laughs> มันย่างไกลบ่ได้ มันสิตายเอา อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวไปพักผ่อนกับพี่วัดจะเข้าครับ ไปพี่น้องเอ้ย ครบทีมมาที่นี่ พู้น สายบันเทิง ไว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 เหรอ ปักคัก ยิงยาวจากบางนาครับ อันนี้บางบัวทอง วัดบางคู <laughs> ศพลบพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้า ลองเบิ่งตั๊วพี่น้อง มาขนาดนี้ สิบ่ได้กิน มาหากินต้มปลาเด้พี่น้องเอ้ย คือบ่ หนองนี่ พี่วัดลาวว่าคืออยู่ว่าซั่น เอ้า เสื้อสายปลาครับ เอ้า มันบ่แม่นสายปลา <laughs> ลองเบิ่ง คือบ่ กำลังวุ่นวายกับการประดิษฐ์
ประดิษฐ์อุปกรณ์หา
จับหยังนี่พี่วัด จับคิงคอง
แม่น
โอ้ กำลังหาเหยื่อใส่เบ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย หาปลาอีเดือด ปลาซิว มันสิคือบ่ สิเอามาใส่เบ็ดว่าซั่น
ตกสิตกดินล่ะ
โอ้ พู้น ตะเว็นก็ได้พี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว เบ็ดชุดนี้เป็นเบ็ดโฟมนะพี่น้อง เอาเบ็ดปักช่างน้อยใส่ไปแล้ว เว็นนี่ ถิ่มไปพู้นอีกหมายหนึ่ง เหยื่อกับเนื้อหมู <laughs> จักสิเอาหยังครับ ตับหมู หมักไข่ คือเขา เอา ลองเบิ่ง กับไม้ดงนี่ มันสิคือบ่พี่น้องเอ้ย พอได้ต้มบ่ เอาแต่พอต้มก็พอละพี่น้องเอ้ย พี่วัดกับพี่วันหาเหยื่อได้หยังบ่เนาะพี่น้องเอ้ย พู้น <laughs> ช่างน้อยมาเรื่อยๆ แล้วเด้ เนาะ ได้ละหลังอยู่พี่น้องเอ้ย ยุทธวิธีการหากับแกล้มพี่น้องเอ้ย หากับข้าวนี่ล่ะ <laughs> มึงสิคือบ่ มาปลากระสอบบ่เบ็บบ่เบ็บอยู่เด้พี่น้องเอ้ย มันต้องมีจักหลังละวะ ครับผมพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ย จอดรถพอดีพี่น้องเอ้ย ไป บาดที่นี่ ยุทธการไล่ล่าหากับข้าวต่อพี่น้องเอ้ย สิคือบ่ ไป เหยื่อ คือบ่พี่น้อง ไป ลองเบิ่งครับว่าเฮาสิคือบ่มื้อนี้ <laughs> สิได้กับข้าวบ่ เฮ้ย เดี๋ยว เออ ว่าลืมสิพี่น้อง ว่าดักหนูถิ่มไว้ให้นี่หลังหนึ่ง คือบ่วะ เฮ้ย นี่พอดี นี่แหละครับ จำได้ ตรงเสาไฟฟ้านี่ เอ้า เอ้า พี่น้อง ดิเซย <laughs> ได้กับข้าวแล้ว <laughs> ไอ้ ช่างน้อย เออ นี่นี่นี่พี่น้อง นี่นี่ เห็นบ่ เออ แจ๋ว นี่ มาแล้ว มาแล้ว แต้มแรกพี่น้องเอ้ย โอ้ แจ๋ว <laughs> หลังเดียวโดดๆ เลย <laughs> โอ้ย นึกว่าสิบ่ได้ เฮ้ย มันคือทางเก่าๆ อะพี่น้อง สักหน่อยก็ใส่เสี่ยงดวงเบิ่งซื่อๆ นะ เฮ้อ แจ๋ว มาเบิ่งเบ็ดเฮาดีกว่าพี่น้องเอ้ย สิคือบ่ เดี๋ยว หลังแรกคือเป็นหมู่ๆ พี่น้อง โอ้ย แล้วบางครับ บ่ได้ดอกแบบนี้ เอ้ย บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย มีหลายหลังอยู่ พี่น้อง หลังนี่นึกว่าเบ็ดหาย มันสิอยู่ให้บ่เท่านั้นล่ะ <laughs> เบิ่งนะครับ คันเบ็ด จมอยู่ใต้น้ำพุ้น พุ้น โอ้ย โอ้ย สายขาดพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิดกัน เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย สายขาดครับ จบเลย โอ้ย สิมีลุ้นอยู่ก็ได้พี่น้องเอ้ย เซ็งเป็ดเลย โอ้ เบิดกันพี่น้องเอ้ย หลังนั่น โอ้ย อุตส่าห์ว่าเบ็ดจมว่าซั่นน่ะ ปึ๊บว่าซั่นว่าลุ้นว่าซั่น ฮะ อุ้ย อุ้ย พุ้น พุ้น พี่น้อง พุ้น สักหน่อยเห็นอยู่ พี่น้องสิเห็นบ่ ไล่ๆ โอ้ย ฟ้าวหลุดเด้อลูกเอ้ย <laughs> โอ้ย แม่งติดตัวเดียว โอ้ย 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 หลุดระทึก ให้ได้ต้มเนี่ยเถอะปูเอ้ย ขอในเถาะ ไป ถือว่าขอเถอะตัวนี้ เมื่อกี้นี่ก็สายขาดไปแล้ว โอ้ย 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 ขึ้นให้บ่น้อ ขึ้นให้บ่น้อ อย่าเด้อ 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 อย่าเด้อลูกเอ้ย โอ้ย กล้องอะไรพี่น้อง เอานะ เอานะ หนึ่ง สอง สาม เออ ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอา กล้องมั่วไปหน่อยพี่น้องเอ้ย แก้ว ได้ต้มแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ลงกับบักสามสี่โตขนอคลอคลออยู่หั่น <laughs> บักกำหัวบ่เห็นหางอยู่หั่น เอ้า โอเคครับ อย่างน้อยก็ได้ต้มแล้ววะมื้อนี้ พี่น้อง หลังนี่ อุ้ย ฟาดมาแต่ไกลเลย อุ้ย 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 พุ้น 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 พี่น้อง อุ้ย อุ้ย นี่ นี่มึงไปเบ็ด กี้นี่พัว พัว พัวอยู่ ยินมาแต่ไกลเลยวะ <laughs> นึกว่าปลามันดิ้นเล่นพี่น้อง โอ้ย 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 กินลึกพี่น้อง อื้อหือ งานไง มาแล้ว มาแล้วแก้วตา <laughs> โอ้ย แก้วพี่น้องเอ้ย เต็มไม้เต็มมือดีขนาด เอ้า บ่ถึงโลก็หน่อยแล้ววะ แก้วครับ โอ้โห นึกว่าจะบ่ได้ ตกใจเบิด ได้ยินเสียงตามตามตามมาแต่ไกลพุ้น ช่างน้อยก็นึกว่า เอ๊ะ ปลามันดีดอยู่ไสวะซั่น โอ้โห เสียอยู่เบ็ดนี่พี่น้องเอ้ย แก้ว นะพี่น้องเอ้ย ตามต่อด้วยอาวุธดักหนูครับ บัดทีนี้ คือว่า โอ้ย มิดพี่น้องเอ้ย หยัง นี่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย จะได้แต้มเดียวนี่บ่เนาะ เอ้า พุ้นเด้ วางแบบวินเทจพี่น้องเอ้ย โอ้ย วินเทจส่ำใดเบิ่งเอาโลด <laughs> กลางทาง <laughs> โอ้ สไตล์พี่วัน แก้ว มาจังใดเลยนี่ พี่น้องเอ้ย พุ้น เต็มๆ ก้านคอครับ หลังถัดมาพี่น้อง หลังนี้ก็มีลุ้นอยู่เด้ โอ้ เงียบปิ๊บวะ บ่ผ่านเลยบ่พี่น้องเอ้ย มันสิได้สองแต้มอีหลีบ่ โอ้ มิดซีรี <laughs> ก็บ่แน่แล้วพี่น้องเอ้ย แบบนี้ <laughs> มีแววอีหลีครับ โอ้ หกเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ยังมิด ดักแบบวินเทจก็ได้ เนาะ บ่เป็นหยัง มันออกดึกบ่พี่น้อง หลังนี้เบิ่งครับ หลังนี้ก็ดักแบบวินเทจเลยเด้ เดี๋ยว ปัญหาคือเอาไว้ไสซั่นเด้ โอ้ นี่ พี่น้องเอ้ย โอ้ย เงียบอยู่ อันนี้มาพี่น้องเอ้ย หมายสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ลง บ่รู้ว่าคนเอาไปเบิดหรือเปล่านะ สิจ่งไว้เฮาบ่ซั่นล่ะ <laughs> เอ้า จ่งไว้อยู่พี่น้อง โอ้โห เต็มบักเอว เอ้า ยังจ่งไว้เฮาอยู่ บ้า มันเอาไปเบิดเว้ย เอ้า บ่เป็นหยัง <laughs> ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> ยังพอมีโตไว้ เห็นว่าเขาก็ยังจ่งไว้ให้อยู่เด้หัวหน้า เป็ด พี่น้องเอ้ย เอ้า บ่เอาไปเบิดครับซั่น มิดซีดีหลังนี่ พี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยัง <laughs> อย่างน้อยๆ ก็ได้แบ่งแต้มมาอยู่แต้มหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย สุดสิหาพ้อแต่ละหลังพี่น้องเอ้ย เป่าปากเลย ช่างน้อยก็ได้ โอ้ย มิดซีดี โอ้ย เอ้า พี่น้อง ได้เสย หนูกำลังงาม อุ้ย อุ้ย เสียงหนูฮ้องพี่น้อง อยู่ทางนี้ล่ะ แสดงว่ารุ่นนี้หลายตัวดีนี่ ถ้าหนูทันได้ใหญ่พี่น้องเอ้ย อาวุธแต่ละหลังก็ซั่วสิหาเนี่ย หาพ้อพี่น้องเอ้ย โอ้ พุ้น โอ้ย เมื่อยเบิดโลด ย้อนหาอาวุธ ฮะ เฮ้ย มันหายแล้วพี่น้อง เฮ้ย เดี๋ยวเห็นเสือกอยู่ อุ้ย พุ้นเห็นอาวุธแล้วพี่น้อง โอ้ย ได้อยู่พี่น้อง เต็มๆ เห็นแล้ว นี่ไง เฮ้อ แหม หลีจังเลยนะพ่อหนุ่ม เอา ตัวงามพี่น้องเอ้ย โอ้ย นึกว่าเขาเอาไปเบิดแล้ว ยังอยู่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย เหลือหลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ช่างน้อย เออ นี่ไง เอ้า ได้เสยพี่น้อง อื้อหือ อยู่นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ แจ๋ว เอ้า ตัวงามครับ ครับผมพี่น้อง <laughs> แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ได้ส่ำนี้ล่ะ จักแต้มมานี่ สาม โอ้ย หกแต้ม โอ้ <laughs> เอ้า
งาม
ก็ยังโอเคอยู่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ถือว่า
ปิ้ง
บ่ฟ้าวปานใด เอา เอ้ย เดี๋ยว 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 เอ้ย แต่ตุ่นรถเด้พี่น้องเด้ ลืมของนี่บ่ นี่เด้
พ่อครัวว่าเพิ่นสิบ่เฮ็ดหยังมื้อนี้ พ่อครัวสิ
โอ้ย ก็ได้ขูรูมาอีกดิ สองโตพี่น้องเอ้ย บักใหญ่เลย สองโต
ตัวน้อยนะให้เพิ่นเอาเมือ
<laughs> ก็ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ย ก็ได้ต้มอยู่ ได้ต้มอยู่ กับแถมอีก เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย บ่ได้บักค่อใหญ่ผมอะ สี่ห้าโตนะ
พุ่นๆ
โอ้
นั่นๆๆ
สี่โตห้าโต พี่น้องเอ้ย
ปลาเข็ง ปลาเข็ง
โอ้ เอา โอเคพี่น้องเอ้ย ถือว่าโอเคอยู่
บ่เห็นบ่ปลาเข็ง
ได้ต้มอยู่ ปาด ปลาเข็ง ยังว่าเข็งคักเข็งแน่แท้นี่
ปลาเข็ง ปลาเข็ง
โอ้ แจ๋วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวกินข้าวกันครับบัดนี้นี่ โอ้ สอนสองตัวนี่พี่น้องเอ้ย โอเคแล้ว แจ๋ว
ปล่อยให้ไหลไป ให้ลอยลงสู่ทะเล ให้หายไป
ไปพี่น้องเลาะเบ็ดกันครับ ตอนนี้เป็นเวลาตี 4 นะพี่น้อง 4 กว่าๆ ช่างน้อยต้องฟ้าวไปเฮ็ดงานแต่เช้าครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4 ครึ่งนะพี่น้อง เบ็ดเฮาสิได้พอโตบ่ เฮ้ย แต่ละหลังนี่ โอ้ย ก่อนไปเลาะ ก่อนไปเลาะกับดักหนูครับพี่น้อง โอ้โห เหี่ยบ่ทันได้หล่อนอยู่ <laughs> ปาดเถอะ สิได้หยังวะมื้อนี้ <laughs> เช้ามาก็คือมิดแท้บุพี่น้องเอ้ย ปูน เหี่ยฮอดแต่ก็บ่หล่อน <laughs> เอ้า ก็ดีคือกันพี่น้องเอ้ย บ่ถืกปลาก็อย่าสะไปหล่อนเถาะ <laughs> หลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย แนมหาเบ็ดตั้งบักโดน นี่ โห่าเอ้ย ว่าอยู่ เนี่ยไม่ หลังสุดท้ายมันเสียบอยู่นี่ สายคันนี่ช่างน้อยบ่ได้ใส่ มันสิขาด ก็เลยจำเป็นต้องเอาเสียบไว้ หมายไว้เป็นหลังสุดท้าย พี่น้องเอ้ย มาลุ้นกัน มันสิอยู่ให้เฮาบ่ สิมีหยังให้เฮาบ่ โอ้ย ทรงบ่คือดอกพี่น้องกันแบบนี้ โอ้ย เนาะ เดี๋ยวขอตามมึงจักคราวกันครับ โอ้โห พี่น้อง อยู่เสย อยู่บักคิงนิ่ง โอ้โห โอ้ย โดพี่น้อง โอ้โห ปาดโธ่ ซัดไอ้โดเขาให้วะ อื้อหือ โอ้ เฉียด 2 โลอยู่เด้นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ เป็นไปได้เฮ้ย ปาด โอ้ย หน่อยเดียวพี่น้องเอ้ย สิหลุดละ นี่ โอ้ย กล้องก็มัวแท้บูนี่ โอ้โห หน่อยเดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> แขวแกกแสกเลย ปาดเถอะ <laughs> โอ้ โพดโพบักโม่บักแตงดอกซั่น <laughs> โอ้ เป็นไปได้เฮ้ย หมากเบ็ดเบอร์ 13 พี่น้อง บ่ใหญ่นะ เบอร์ 13 ก็บ่ถือว่าใหญ่นะ ส่วนด้ายเป็นด้ายไนลอนลัง 15 ครับ <laughs> โอ้ 2 โล พี่น้อง บักนี่ โอ้ เป็นไปได้เว้ย เอาอยู่เว้ย <laughs> โอ้ มันใจเซาะซื่อๆ ปลาชะโด มันบ่คือปลาค่อ ปลาค่อบ่อยู่ดอกครับ <laughs> ไปแต่โดนแล้วล่ะ แต่เพิ่นนี่ใจเซาะได้จักหน่อย ถ้าได้จมอยู่ใต้น้ำแล้ว โอ้ เป็นไปได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ตี 5 แล้วพี่น้องเอ้ย ตี 5 กว่าละ กลับเฮา คือบ่ เอ้า ได้เสย <laughs> แก้ว มาอยู่พี่น้อง มื้อคืนบ่มาหลังนี่ แก้ว จัดไป อื้อหื พี่น้องเอ้ย สองหลังละ โอเค โอ้ย ฟ้าวแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิงานบ่ทัน เมื่อคืนฟาดไปแน่นี่หลังนี่ <laughs> ใส่แบบวินเทจ <laughs> จะบ่รู้จักเพิ่นออกมาทางใดล่ะพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็บ่รู้คือกัน กวาดไว้กลางทางนี่ <laughs> ได้เสย ฟ้าวแหน่พี่น้องเอ้ย เช้าแล้วสิบ่ทันงาน เอ้า เฮ้ย หาย อุ้ย นี่พี่น้อง ตัวงามตัวเนี่ย หนูกำลังกินเลยพี่น้องเอ้ย สวยงาม โอ้ย ได้จักแต้มเนาะ เช้านี้เนาะ สองแต้มสามแต้มนี่ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ต้องหยังหลาย <laughs> โอ้ เดี๋ยวครับ โอ้ย บ่กี่หลังพี่น้องเอ้ย เอ้า ได้เสย โอ้ย เพิ่งติดตอนเช้าตัวนี้พี่น้อง ทันได้ตายอยู่ เงียบเงียบอยู่นี่ โอ้ เดี๋ยว หลังนี้ก็แตบเอาดิเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เช้านี้ แหน่ สิเบิดโตวะ <laughs> ก็เขามาเอาก่อนล่วงหน้าแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เอ้า ดีก็ยังจ่งไว้เฮาอยู่ตัวหนึ่งอยู่ ใกล้เช้าแล้วพี่น้องเอ้ย อุ่น ไฟทำแท้ทำแท้แล้ว ไฟทาง ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า หนูตัวนั้นน่ะแหม แนมอยู่ตั้งโดน <laughs> เอ้า ตัวสวยคือกันแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว แต้มวันนี้ สาม สี่ <laughs> สวยงาม แต่ละหลังก็อยู่ห่างกันขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอ้า โอ้ย ได้เสย เอ้า นึกว่าสิบ่ได้ เพราะว่าเมื่อคืนมันแตบไปแล้วแหมพี่น้องเอ้ย หลังนี่ เอ้า เช้ามาได้เสย โอ้ย สองแต้มสั่นหลังนี่ เขียว เอ้า พี่น้องเอ้ย เหลือบ่กี่หลังครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เอ้า ได้เว้ยหลังนี่ เฮ้ย เขียว ตัวงามอยู่พี่น้องเอ้ย สิแม่นรุ่นนี่แหละพี่น้อง มีแต่รุ่นนี่แหละเบิ่งทรง หนูกำลังงามครับรุ่นนี้ กำลังแซ่บ เฮ้ย มันฮ้องอีกแล้ว อยู่ทางนี้ โอ้ย บ่มีแนวยิงนี่ล่ะ <laughs> หลังที่ช่างน้อยเอาเมื่อคืนเนี่ย ที่มันติดน่ะ ช่างน้อยว่า เฮ้ย โอ้ เสียงฮ้องบักใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย กูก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 อยู่พุ้น เอ้า หลังนี้ก็ได้เสย อุ้ย เมื่อคืนก็แตบไปนะเพิ่นนี่ เอ้า สวยงาม เช้ามาก็ยังเอาอีกอยู่เว้ย แจ๋วซั่น สุดท้ายพี่น้อง มาที่นี่ ดักแบบสุดจะวินเทจ โอ้ โล่งๆ <laughs> มิดเลยพี่น้อง ไปครับผม เบิดละ คือสิส่ำนี่ละ เอา นี่ละพี่น้องเอ้ย รวมๆ กันเลย โอ้ บักหลาย เกี่ยว <laughs> ฟ้าวไปเฮ็ดไว้ก่อน <laughs> เน่าหรือบ่นี่ เอาอยู่เสย เงือดไหล <laughs> พี่น้องเอ้ย เอา ครับผม อันนี้ก็สิส่ำนี่แหละครับ เว้ย แต่เหลืออาวุธอยู่พุ้นห้าหลังเด้พี่น้องเอ้ย ทันได้ไปเลาะอยู่ <laughs> เมื่อคืนก็บ่ได้ไป <laughs> มันอยู่ไกลโพด เอ้า จั่งไปเลาะมันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกลับกันบัดทีนี้ อาบน้ำก่อน ฟ้าวไปเฮ็ดงานนะครับพี่น้อง ครับผม คลิปนี้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวห้าหลังนั้น เดี๋ยวถึงได้จักหน่อย อัปเดตให้เบิ่งทีหลัง ครับผม สวัสดีครับ แก้ว